ฮัลโหล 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 ใครอยากรู้ว่าแบบมุสลิมเป็นอะไร จะเล่าให้ฟังนะคะ คือว่า มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อเนาะ แล้วทีนี้พอจะไปกินข้าว ก็มีเบอร์นี้โทรมาพูดภาษาสโลวีน อืม เราก็คิดว่าเป็นคนสโลเวเนีย อืม คือมันแยกไม่ออกเนาะ แล้ว อันข่อยไปนวดได้บ่ ฉันไปนวดได้ไหม ไปตอนนี้ โอ้เราก็ว่าเราทำงานทั้งวันแล้วก็ว่าโอเคมา ห้านาทีฉันจะไป แล้วก็ วันนี้อารมณ์ดีไงก็เลยรออยู่ ประมาณสิบนาที รถก็เลี้ยวเขาไปจอดหลังบ้าน พอเลี้ยวไปจอดหลังบ้านปุ๊บ เขาก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านเนาะพอยีอ้วนก็อยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง อันก็เปิดประตูเข้ามาหลังบ้านเขาได้ยินเสียงอะไรฮัลโหลฮัลโหลว่าซั่น พอยีอ้วนก็ออกไปคุยว่าทางเขาทางหันทางหน้าเด้อว่าซั่นอืม พอมาเปิดประตู พอมาอันนี้แล้ว เปิดประตูเขาเห็นหน้าแล้วว่าเป็นบักอดี เขาเห็นหน้าแล้วว่ามันเป็นบัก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  ซุ่มสันดานหมานี่แหละ ด้วยหน้าที่เขาก็ต้อง เออ มันก็บอกว่า ฉันน่ะจองมา อืมในเมื่อกูตกปากรับคำจอง เราก็จะเก็บเงินก่อนแน่ ก็เลยบอกว่าเธอจะนวดเท่าไหร่ มันพูดภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาสโลวินก็อย่างนั้นเนาะ มันก็พูดภาษาเยอรมัน เราก็เลยเอาป้ายให้มันดูว่า นวดเท่าใดเอ็นจักนาทีจักนาทีจักบาทแม่นบ่ล่ะ มัน มันก็ว่าสามสิบนาที มันก็สี่สามสิบนาที เขาสั่งเอาเงินมา มันก็จกมาจ่ายฉันยี่สิบ ฉันก็บอกว่าแมนสามสิบนาทีมันสามสิบบาทจ้า อุ้ย อันยี่สิบบ่ได้บอกบ่ได้ อืม อันถ้าว่าสั่นบ่บ่ได้บ่ลด ถ้าบ่มีก็บ่นวดว่าซั่นดอก เออบัดที่นี่ โอ้ยมีฉันมีอยู่ ฉันมีอยู่ มามาเวอร์ออโต้ว่าซั่นเออมามาเวอร์ออโต้ อันนวดให้ฉันได้เด้อนวดให้ฉันได้เด้อเพราะมันออกไปเนาะ ก็กับมันถอดรองเท้าแล้ว มันก็ใส่รองเท้าแตะออกไปเขาก็เลยปิดประตูล็อกอีกเพราะว่าบ่อยากเอียงนะอืม ล็อกประตูบัดที่นี่ มันก็กลับมาเว้ย มันก็กลับมา เป็นเงินยี่สิบห้าบาทกับเหรียญประมาณ ยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าบาทนี่แหละอืม อันนวดให้ข่อยแน่นวดให้ข่อยแน่อืม บัดที่นี่ซ้ำนี่ได้บ่ ฉันก็เลยว่าฉันก็เลยตัดปัญหาเนาะ เอาไปนวด เออเออเออว่าสนุก เข้าไปนี่ถอดเสื้อแขวนหน่อยมองนี้เด้อเขาก็ปิดประตู อันเฮ็ดจังสี่จังสี่ได้บ่ว่าซั่น มึงออกไปจากห้านกูเดียวนี้เลยบักซัดว่าซั่นดอกเออโอ้ยบ่บ่บ่ซั่นซั่นอันค่อยค่อยนวดซื่อๆก็ได้ค่อยนวดซื่อๆก็ได้ว่าซั่น ถ้าว่าซั่นถอดเสื้อออก กำลังสิถอดกางเกงบ่ต้องว่าซั่นดอกเอ้าคือสิบ่ต้องถอดกางเกง นวดสามสิบนาทีกูนวดแต่หลังกับขาอ้าวบ่บ่ถอดกางเกงนวดขาได้ดิได้ว่าซั่นดอกอืมมึงนอนลงเดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอกเออเฮาก็สินวดให้มันออกออกไปเนาะอืมแต่ที่นี่ พอนวดแล้วฉันก็นวดใส่เต็มตีนละอืมฉันก็นวดน้ำมันให้แต่หลังมาขาฉันก็ใส่ไทยให้ใส่ไทยรุ่นเหยียบพุ่นละเออใส่ไทยรุ่นเหยียบรุ่นหักพุ่นละเพราะว่า เฮาบ่อยากอันนี้เนาะอืม เฮาบ่อยากลำไรกับมันเนาะบาดที่นี่พอสามสิบนาทีแล้วฉันก็นวดบ่าไหล่ให้เสร็จสับอืม ฉันบอกว่าแล้วแล้วเด้อเบิดเวลา อืม อันลืมแล้วตอนนวดน่ะคือ เฮาอยู่วงการนวดมาโดนเนาะแขกเคียแขกซักนี่คือเห็นมาหลาย ซุ่มนี่ระวังได้คือระวัง เพิ่นสิพยายามถอดสร้อยเพิ่นออกหั้นนะเฮาย่านมันมามุกแบบว่า อุ้ยฉันลืมของฉันของฉันเสียสิบอกว่ามึงบ่ต้องถอดกูบ่ไปสัมผัสสร้อยมึงซ้ำว่าซั่นมึงใส่ไว้คอ อันก็ทำไปเป็นหยังสิถอดบ่ได้บ่ต้องถอดว่าซั่นดอกมึงเอาไว้ในคอมึงหั่นล่ะอืม โอเคก็ผ่านไปนวดลุกขึ้นนั่ง คอบาไหล่เสร็จสับไปว่าซั่น สิถอดอันบ่นวดอันนี้ให้ข่อยบ่ก็เลยเอิ้นเออตอนที่นวดอยู่ข่อยก็เอิ้นพ่อใหญ่อ้วนแล้วเทื่อนึงตอนที่มันบอกอันนั้นน่ะข่อยอืมพ่อใหญ่อ้วนก็อีหยังว่าซั่นเออมึง standby อยู่หั่นเด้อว่าซั่นบัดที่นี่ อันบ่ถอดบ่ว่าซั่นก็เลยพ่อพ่อใหญ่อ้วนมานี่แน่ว่าซั่นดอกบักอันนี้มันอันนวดแล้วมันบ่เมื่อว่าซั่นดอก นี่เงาพ่อใหญ่อ้วนก็เปิดประตูออกมาคุยอืมพ่อใหญ่อ้วนก็พันได้รู้เลยผัวฉันน่ะก็ปึกปึกแทนที่สิมาทาขึงขังแน่อืม บัดที่นี่ฉันกันมาฉันก็จับกระเป๋างด ไอ้จับกระเป๋าจังตังฉันโยนเสื่องไว้ ทางล่างเนาะฉันก็จับโยนเขาใต้โต๊ะพุ่นอืมบัดที่นี่ ฉันก็มาเตรียมกล้องไลฟ์สดเพราะว่า สิถ่ายรูปมันกลับมาคืนบ่ มันต้องมีหลักฐานเพราะว่าตำรวจอยู่ในแห่งซัวได้ถ้าเกิดหยังขึ้นนั่นนะอืม บัดที่นี่ เขาก็เพราะว่ามันต้องใส่เสื้อไงเขาก็ออกมา เขาก็ไปหยิบโทรศัพท์โทรศัพท์มีสามเครื่องกันบ่ ไอโฟนเครื่องนึงเปิดเพลงอยู่หันไอโฟนเครื่องนึงอยู่นี่เขาก็มาเก็บเขาก็เลยเอาซัมซุงเครื่องนี้แหละ มากดไลค์ กาว่าตั้งไว้มันสิต้องเห็นมันแหละพอย้อนออกมามีหยังเกิดขึ้นนู่นนั่นนี่อัน เพิ่นก็ทำท่าใครซื้อบ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังว่าซั่นเออ อัน เขาเท่าเรื่องสันสีว่าซั่นดอกอันเจ้าจะถ่ายรูปข่อยเด้อว่าซั่นกูบ่ถ่ายรูปกูบ่ถ่ายรูปจ้ะกูไลฟ์สดจ้ะ บักห่าข่อยสิมาอีกเหรอโอ๊ยสะแหน่กูบอกเบอร์ค่ะอืม สันดานหมา แขกอินเดียกับซุ่ม ขี่ขามุสลิมนี่ตีนทางมุสลิมนี้ก่อนบอกเลยว่าเป็นหยังข่อยสร้างสร้างขึ้นแบบว่า โคตรเกลียดน่ะเออ เป็นหยังข่อยสิว่าข่อยโพดข่อยโพดข่อยสร้างมันข่อยเกลียดมันอีหลีซุ่มหานี่อืมสันดาน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะหยาบคายอารมณ์เสียอืมเป็นตาสร้าง เนี่ยบ่คูณอืม นั่นแหละจ้า ผู้ใดเปิดร้านนวดก็ปิดประตูล็อกไว้ก็ฮู้แล้วว่าไผก็อยากได้เงินเนาะลูกค้าหยังก็เอาก็บ่ได้ว่าดอก อืมผู้ใดทำใจได้ก็ทำแต่ข่อยนี่ข่อยสูนข่อยซังมันข่อยเห็นหน้ามันข่อยก็ขี้เดียด อืมตามนี้แหละจ้าจ่มจบแล้ว เมื่อไรเด้อบ่มีสาระหยังดอกมาจ่มให้ฟัง สู่กันฟัง ว่าเป็นหยังเลยย่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งโพสแต่มื้อก็มันหลายเนาะเพิ่นอันซุ่มนี่ส่วนมากสิทำอาชีพแบบว่า ไปซื้อรถขายรถซื้อรถขายรถแล้วพวกนี้แหละอันมีการว่าอิหยังก็ข่อยมีแต่แบงค์ห้าร้อยเขามีโอ้สันดานแบงค์ห้าร้อยเขาใส่พวกแห่งบักฮามไปเสียงสอนห้าร้อยก็สร้างแม่งมันมีใบพันกับเงินมึงเนาะมันเป็นธุระอันซุ่มจกเงินออกมาหลายๆ มาอ่านเงินมันมีปัญหานั่นโอ้ตีนทางรถจ้ะไปแล้ว อืม